Hello student, welcome to English class with ครูอัน สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูอันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันใน Unit 4 Love Our Environment เป็นบทสุดท้ายของภาคเรียนที่ 1 แล้วนะคะ เราจะเรียนกันในหน้าที่ 61 62 และ 70 ค่ะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า 61 นะคะ เราจะมาฟังและอ่านจากเจ้าของภาษากันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเนื้อเรื่องจากเจ้าของภาษากันเลยค่ะ
Mommy, Mommy.
Please look at my handkerchief. Why did it get black like dust when I cleaned my nose?
Because we went to a crowded place. The air is dirty and there is pollution there.
What's pollution?
Pollution is something that makes our environment dirty.
Factories release fumes into the air and pumps waste liquid into the water. Beaches are covered with tar left behind by ships. Did you notice that there was a lot of garbage floating in the rivers or the canals? Candy wraps, pieces of paper, foam boxes, plastic bags, cans, and bottles were thrown into the streets, streams, waterfall, left behind in the park. Vehicle release poisonous gases in the air.
Mommy.
Who causes pollution?
People who don't think of others. They are too lazy to put the garbage in the right places.
What are the harmful effects of pollution?
It leads to illnesses. It made your nose black, didn't it?
So we should not pollute.
Be good, don't pollute.
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการฟังเนื้อเรื่องจากเจ้าของภาษา เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนสามารถฟังและแปลความหมายได้ไหมคะ แต่ถ้านักเรียนยังไม่สามารถฟังหรือแปลความหมายได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งครั้ง และมาช่วยกันแปลความหมายนะคะ Mommy, Mommy, please look at my handkerchief. แม่คะ แม่คะ ดูผ้าเช็ดหน้าของหนูสิ Why did it get black like dust when I clean my nose? หนูเช็ดจมูก ทำไมมันถึงดำเหมือนฝุ่นคะ Because we went to a crowded place. The air is dirty and there is pollution there. เพราะเราไปในที่ที่คนพลุกพล่าน อากาศสกปรกและมีมลพิษอยู่ที่นั่น What's pollution? มลพิษคืออะไรคะ Pollution is something that makes our environment dirty. มลพิษเป็นสิ่งที่ทำให้สภาพแวดล้อมของเราสกปรก Factory release fuel into the air and pump waste liquid into water. โรงงานปล่อยควันออกสู่อากาศและปล่อยของเหลวที่เสียลงไปในน้ำ Beaches are covered with tar left behind by ships. ชายหาดถูกปกคลุมด้วยน้ำมันดินที่ถูกทิ้งไว้โดยเรือ Did you notice that there was a lot of garbage floating in the river or the canal? คุณสังเกตเห็นไหมว่ามีขยะจำนวนมากลอยอยู่ในแม่น้ำหรือคลอง Candy wrap, piece of paper, foam box, plastic bags, can and bottle were thrown into the street, stream, waterfall, left behind in the park. ถุงขนม เศษกระดาษ กล่องโฟม ถุงพลาสติก กระป๋องและขวด ถูกโยนลงบนถนน ลำธาร น้ำตก ทิ้งไว้ในสวนสาธารณะ Vehicle release poisonous gas in the air. ยานพาหนะปล่อยแก๊สพิษในอากาศ Mommy, who caused pollution? แม่คะ ใครเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดมลพิษคะ People who don't think of others, they are too lazy to put garbage in the right place. คนที่ไม่คิดถึงคนอื่น พวกเขาขี้เกียจเกินไปที่จะทิ้งขยะในที่ที่เหมาะสม What are the harmful effects of fuel pollution? อะไรคือผลร้ายของมลพิษที่ไม่ดีคะ They lead to illness and health. It made your nose black, didn't it? ทำให้เจ็บป่วยและเรื่องสุขภาพ มันทำให้จมูกของคุณสกปรกใช่ไหม So we should not pollute. ดังนั้นเราไม่ควรก่อมลพิษ Be good, don't pollute, Mimi. ดีมากจ้ะ เราต้องไม่ก่อมลพิษนะมีมี่ เราก็ได้อ่านและแปลความหมายจบไปแล้วนะคะนักเรียน สำหรับบทนี้อาจจะอ่านยากซะหน่อย ให้นักเรียนเขียนคำอ่านหรือเขียนความหมายลงในหนังสือได้เลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาฝึกอ่านด้วยตนเองอีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้ฝึกอ่านด้วยตนเองแล้ว นักเรียนคิดว่านักเรียนสามารถอ่านได้ไหมคะ ถ้านักเรียนยังอ่านไม่คล่องนะคะ หรืออ่านไม่ได้ ให้นักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ นักเรียนได้อ่านเนื้อเรื่องและได้แปลความหมายกันไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าเรื่องที่นักเรียนได้อ่านและแปลความหมายไป เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะ พูดเกี่ยวกับเรื่องของมลพิษใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขากำลังจะบอกว่ามลพิษเนี่ยเกิดจากอะไร และเราเนี่ยสามารถช่วยกันดูแลรักษาทำให้โลกของเราเนี่ยน่าอยู่ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นนะคะ บทนี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องทำเนี่ยคืออะไร ให้นักเรียนเปิดไปในหน้า 70 นะคะ นักเรียนจะเจอกับแบบฝึกหัดอันนี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เขียนประโยคทั้งหมด 4 ประโยค เกี่ยวกับการกระทำที่จะทำให้เกิดมลภาวะในสิ่งแวดล้อม ในช่องว่างที่กำหนดให้ เมื่อกี้ที่นักเรียนอ่านไปค่ะ มีอะไรบ้างคะที่ทำให้เกิดมลภาวะกับสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างยกมานะคะ บอกว่า throwing plastic bottle in the street ก็คือการทิ้งขวดพลาสติกนะคะ ลงบนถนน จากเมื่อกี้ค่ะ นักเรียนอ่านมามีอะไรบ้างคะที่จะเป็นคำตอบในหน้า 70 ได้ ครูยกตัวอย่างให้นะคะ 1 ข้อก็คือ throwing garbage in the river ก็คือการอะไรคะ การทิ้งขยะลงในแม่น้ำ เหมือนในเนื้อเรื่องที่อ่านเลยค่ะ มีอะไรอีกบ้างคะ ข้อที่ 3 นะคะก็คือ factory release waste liquid into water คืออะไรคะ โรงงานปล่อยของเหลวเสียลงสู่น้ำนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ Factory release fuel into the air นอกจากโรงงานจะปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำแล้ว โรงงานยังปล่อยอะไรอีกคะ ยังปล่อยควันพิษนะคะ สู่อากาศอีกด้วย นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดมลภาวะนะคะ ต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะนักเรียน Vehicle release toxic gas in the air ก็คือยานพาหนะนะคะ จะปล่อยพวกแก๊สพิษนะคะ สู่อากาศนั่นเองค่ะ นักเรียนเขียนให้ครบทั้ง 4 ข้อเลยนะคะ เรายังอยู่กันต่อในหน้า 70 นะคะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะ เติมคำลงในช่องว่างโดยใช้คำที่กำหนดให้ในกรอบสีส้มนะคะ เรามาดูคำศัพท์ในกรอบสีส้มกันก่อนนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะ คำนี้นะคะ throw ที่มีความหมายว่า ทิ้ง ขว้าง หรือปานะคะ คำที่สองนะคะ waste liquid ของเหลวเสียนั่นเองค่ะ คำที่สามนะคะ garbage ขยะค่ะ คำที่สี่นะคะ garbage bin ถังขยะค่ะ คำที่ห้านะคะ pollute ทำให้เป็นมลพิษค่ะ 5 ข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนนำคำในกรอบสีส้มนะคะ มาเติมให้ถูกต้อง ตรงนี้เป็นคะแนนนะคะ เป็นเรื่องของการอ่านนั่นเองค่ะ อย่างข้อที่1นะคะเขาบอกว่า factory release dot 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 into the water factory แปลว่าอะไรคะ factory แปลว่าโรงงานนะคะ release ก็แปลว่าปล่อย into the water ก็คือลงสู่น้ำ นักเรียนลองเลือกคำตอบดูนะคะว่าข้อนี้จะตอบอะไร ข้อที่2นะคะบอกว่า we should put used bottle in the จุดจุด we ก็แปลว่าพวกเรานะคะ should ก็แปลว่าควร put นะคะ แปลว่าวางใส่ bottle ก็แปลว่าขวดนะคะ in the จุดๆในอะไรคะ ลองหาคำตอบดูนะคะ ข้อที่3นะคะบอกว่า don't throw dot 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 into the river don't ที่แปลว่าห้ามนะคะ throw ที่แปลว่าทิ้ง จุดๆ into the river ก็คือในแม่น้ำนะคะ ข้อที่4ค่ะบอกว่า we should not dot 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 the garbage on the ground in the park ทำไมคะ พวกเรา should not นะคะ ไม่ควรจุดๆๆขยะ บนลงพื้นในสวนสาธารณะ ลองเลือกคำตอบดูนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ People dot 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 the air river sea and land ผู้คนจุดๆๆอากาศ แม่น้ำ ทะเล และพื้นดิน นักเรียนคิดว่าข้อนี้จะตอบอะไรคะ นักเรียนลองเปิดหาคำตอบจากเนื้อเรื่องที่นักเรียนได้อ่านนะคะ ครูคิดว่าในนั้นน่าจะมีคำตอบและพอที่จะช่วยนักเรียนได้ค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ